กราบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับป๊อปคอร์นนะคะพาปั่นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่เกมสาวถ้ำนะคะเรามาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำนะคะจะแจกหรือว่าจะเกลือนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะวันนี้พกทุนมาที่ สองหมื่น นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า สองหมื่น จะจบที่เท่าไหร่เริ่มที่ bet สองร้อยก็ซื้อ future ไปเลยมีทุนหนักกระเป๋านะคะเดี๋ยวเรามาซื้อ future กันไปเลย ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแนะนำนะคะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เกมสาวถ้ำนะคะจะเป็นสาวนาเกลือหรือเปล่า คูณหกแล้วนะคะจังหวะนี้ไปกันต่อยาวๆเลยค่ะ โอ้โห พันเก้ายี่สิบนะจ๊ะแม่โอ้โห ห้าพันสี่ค่ะดอกนี้เต็มช่องไปเลย สองหมื่นค่ะ โอ้โห แปดพันสี่นะคะลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวจ้ะแม่ โอ้โหยังไม่เข้านะคะรับก้อนโตกันไปเลยค่ะโอ้โหเปิดมาก็คือ แจกแบบจุกไม่ไหว โอ้โหคูณสิบหกแล้วนะคะจังหวะนี้โอ้โห สี่พันสี่ค่ะ โอ้โหก้อนโตอีกแล้วจ้ะแม่ อือหือ ไปกันต่อเลยค่ะ คูณสิบแปดนะคะโอ้โห อืมจุกค่ะ สี่หมื่นสองนะคะโอ้โห ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาหมุน auto ไปกันยาวๆ bet สองร้อยค่ะ อือหือ สำหรับใครนะคะอยากจะลองหัดเล่นหรือว่าอยากจะแบบคลายเครียดนะคะก็คืออยากจะตามก็คือมีลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะตามกันมาได้ ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ด้วยนะคะ ไปกันต่อยาวๆค่ะ bet สองร้อยค่ะ โอ้โห ยังถือว่าไม่แย่นะคะ โอ้โหจังหวะนี้ค่ะโอ้โหมาไหมโอ้ยังไม่มานะจ๊ะโอ้โห ไปกันต่อเลยค่ะ auto ไปเลยยาวๆนะคะ bet สองร้อยค่ะ คูณสองหมื่นตอนนี้สี่หมื่นเจ็ดแล้วนะคะก็คือกำไรครึ่งๆแบบเห็นๆเลย ยังเงียบอยู่นะคะ ตอนนี้ อืม ไม่ไหลต่อด้วย เอายังไง เอายังไง สาวค่ำจากเกลือหรือเปล่า จะจบที่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย โอ้โห สามร้อยหกสิบ ขอเข้า scatter หนักๆ ยังไปกันต่อค่ะ โอ้โห ดอกนี้ สี่พันห้าร้อย ค่ะ โอ้โห ก้อนโตไปเลยจ้าแม่ ก็คือปังไม่ไหว สี่พันเจ็ดร้อย ค่ะ ก้อนโต ไปต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะ จังหวะนี้ คำแนะนำนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ คลิปนี้ก็คือดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ใครเครียด อู้ เข้า scatter อีกแล้วค่ะ โอ้โห scatter อืม ปัง ไปกันค่ะ ดอกแรกค่ะ โอ้โห วายมาด้วยค่ะ ไม่ไหลต่อค่ะ อือหือ สองพันสี่ ไปอีกค่ะ สี่พันแปด จังหวะนี้ วายสองตัวค่ะ สามพันเจ็ด คูณสิบสอง โอ้โห สามหมื่น หมื่น โอ้โห สุดยอด ยอม วันนี้ต้องให้ โอ้โห สุดจริง ดอกนี้ สุดจริงจ้า สามหมื่นเจ็ด จุกจุก เหลือหมุนอีกเจ็ดครั้ง นิ่งนะ นิ่งนะ ไปต่อไหม คูณสิบสี่แล้วนะ ขออีกสักดอกค่ะ อือหือ สิบมาไหมคะ สิบ อ๋อ สิบมาค่ะ ห้าพันเอ็ด โอ้ เจมาอีก อือหือ โอ้โห ดอกนี้ไปอีกก้อนโต ก้อนโตเท่าไหร่ ก้อนโตเท่าไหร่ โอ้ หมื่น โอ้ สวยมากจ้า กราบ สวยมากจ้าแม่ อื้อหือ หมื่นเอ็ด ไปกันต่อค่ะ เจ็ดพันสอง ไม่แผ่ว ไม่แผ่ว เจ็ดพันสองไม่แผ่วเลย โอ้ scatter รอบนี้ไปที่ห้าหมื่นเจ็ดค่ะ ปรบมือค่ะ ห้าหมื่นเจ็ด ไปกันต่อ สำหรับใครที่อยากจะตามนะคะ ก็คือลิงก์ค่ะ ใต้คอมเมนต์ได้เลย ลิงก์ใต้คอมเมนต์ เพิ่ม bet ไปเลย สี่ร้อย กด auto ยาวๆ สี่ร้อยเข้า scatter จ้ะแม่ โอ้โห อืม จริงดิ โอ้โห สี่ร้อย จังหวะนี้ โอ้โห โอ้ bet สี่ร้อยเข้า scatter เดี๋ยวเรามาลอง รอบนี้จะถึงแสนไหม แต่ตอนนี้แสนแล้วนะ ทุนแค่สองหมื่น วายมาต่อ ไหลต่อ โอ้ ก้อนโตอีกแหละ ปัง วันนี้ก็คือปัง เก้าพันสอง ไปกันต่อที่คูณสิบหก scatter มาอีกแล้ว ฉันสั่น scatter มาอีกแล้ว อืม ยังไม่เข้า ไปต่อ ไปต่อเลยจ้า อือหือ คูณสิบแปดครั้งสุดท้าย คูณสิบแปดครั้งสุดท้าย scatter โอ้โห สุดยอด โอ้โห ห้าตัว ห้าตัว ชวนกันมาแต่ไหน อือหือ คูณยี่สิบแล้วนะ คูณยี่สิบสองค่ะ สองพันสี่ โอ้โห จังหวะนี้ สามหมื่นเอ็ด โอ้ ก้อนโตไปแบบปังไม่ไหวค่ะ ปังวันนี้ก็คือปัง ปังสุด อะไรสุด ก็คือปัง สองหมื่น แสนห้า ตอนนี้แสนห้า ไปกันต่อค่ะ เหลืออีกเจ็ดหมุนนะคะ อือหือ โอ้โห จังหวะนี้ หกหมื่น โอ้โห เจ็ดหมื่นเก้าค่ะเมื่อกี้ โอ้โห จะเป็นลม เจ็ดหมื่นเก้า โอ้โห คูณสามสิบหก โอ้โห ไม่ได้แหละ ไม่ไหวแหละ ไม่ไหวแหละ สอง สองแสนสี่ เดี๋ยวหมด scatter ก็ต้องขออนุญาตบวกพอแค่นี้ก่อน เพราะว่าบวกเยอะแล้ว บวกเยอะแล้ว โอ้โห หมุนครั้งสุดท้ายไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัว พอแค่นี้ก่อน เพราะว่าบวกเยอะแล้ว เดี๋ยววันหน้านะคะ เรามาเจอกันใหม่ นะคะ กับเกมใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า